สวัสดีครับนะฮะวันนี้มากับลุคเจ้าพ่อนิดนึงนะครับผมกับเซลนนท์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับผมอาณาจักรรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะตอนนี้นะครับผมเปิดดำเนินธุรกิจมามากกว่า สิบแปด ปีนะครับผมไว้ใจได้เลยนะครับงานยากงานหินงานด่วนขนาดไหนนะครับ เคสจะแข็ง จนแกะไม่ออกขนาดไหนนะครับมั่นใจได้เลยว่าป.รุ่งเรืองออโต้ทำได้แน่นอนนะครับผมมาที่นี่นะครับสโลแกนนะครับเป็นหนี้ทุกคนนะครับผมยืนยันค้าขายอย่างซื่อสัตย์ครับป้ายใหญ่ๆเขียนไว้นะครับผมมีอะไรมาคุยกันนะครับผมมีอะไรมาคุยกันนะฮะ ปัญหาของท่านคืองานของเซลล์ที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเซลล์นนท์มาก็จะเป็นรถที่แบบมันเป็นรถที่ rare item นะครับรถพิเศษรถหายากนะครับ รถสวยและหายากนะครับค่อนข้างเป็นโจทย์ที่ ยากสำหรับป.รุ่งเรืองเหมือนกันนะครับอย่างคันที่อยู่ข้างๆผมนะตอนนี้นะครับผม คันนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว G นะครับผมเป็นตัวเกียร์ manual แต่พิเศษของเขาก็คือเป็นตัว โฟร์ wheel ปี ศูนย์เจ็ด นะครับเกียร์หรือที่เรารู้จักกันในภาษาบ้านๆก็คือ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นั่นแหละนะครับผมคันนี้นะครับเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะครับเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ สามพัน นะครับผม มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก รัดด้วยยางหนาๆเลยนะครับ รัดยางหนาๆเลยนะตัวนี้นะครับผม รัดด้วยยางหนาๆเลยนะครับตัวนี้นะครับบอดี้รถเป็นสีเทานะครับบอดี้รถเป็นสีเทา โอ้ยขอโทษนะครับผม <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นมุกอันนี้มั่วจริงนะครับผมบอดี้รถเป็นสีดำนะครับบอดี้รถเป็นสีดำนะครับตัดกับนะครับ กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างนะครับมันจะเป็นโครเมียมนะครับผมมือเปิดโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียมตัวนี้เจ้าของเดิมเสริมเสน่ห์มาให้มี roll bar นะครับซึ่ง roll bar ตัวนี้จะเป็น roll bar ระหว่างตัวปีเนียมกับพลาสติกอ่าไฟเบอร์ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมค่อนข้างแข็งแรงของวิโก้ตรงรุ่นเลยนะครับผม แล้วก็ด้านท้ายนะครับเป็น โลโก้แล้วก็ยี่ห้อของเขานะครับ Toyota Vigo ตัว G เนาะตัวนี้เป็นโฉมตัว ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็จะมาเป็นโฉมตัว ศูนย์สี่ อ่ะ ศูนย์สี่ ขึ้นมา ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็จะไปเป็นแชมป์แล้วนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับผม เป็นตัวที่ค่อนข้างหายาก พอรถสภาพนี้นะครับ หายากมากนะครับผม คันนี้ได้มาไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม ตามสไตล์ของวีโก้เลยนะครับ เบาะตั้งเอียง เจ็ดสิบห้า องศานะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เบาะกำมะหยี่นะ ตัวนี้ไม่ใช่เบาะกำมะหยี่ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ ตัดกับตัวรถสีดำมากๆ ผมบอกเลย ดู วี ไอ พี มากนะครับผม เหมาะกับนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ อบต.นะครับ ปลัดอำเภอเนี่ย แจ๋วเลยถ้าขี่รุ่นนี้ผมบอกเลย โคตรสุดนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ ห้องผู้โดยสารตรงคนขับนะครับ ตัวนี้ก็จะได้กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ ตัวนี้มีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานปกตินะ อันนี้ผมกดให้ดูเลยนะครับ มีตัวล็อกกระจกนะครับ กันลูกหลานเปิดเล่นบนรถนะ กระจกตัวนี้ปรับข้างไฟฟ้านะครับ แต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะครับ แต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้า ตัวนี้เจ้าของเดิมติด sub box มานะครับ ต่อเดินสายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเติม sub box ก็ตึบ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 แล้วนะครับผม นะฮะ ตัวนี้เจ้าของเดิมติดจอมาให้ด้วยนะครับ เป็นจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ระบบสัมผัสนะครับผม แอร์เป็นแอร์มือหมุนนะครับ เอ้ย แอร์เป็นแอร์มือหมุนถูกละ เกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual four wheel นะครับ มีสองเกียร์นะ มีเกียร์เล็กกับเกียร์ เกียร์ปกตินะครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ออปชั่นเสริมก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เปิดเข้ามามันจะดูความหรูก็คือตัวรถมัน body สีดำภายในเป็นสีเบจนะครับทีนี้มาถึงตรงไม ตรงหน้าปัดวัดความเร็วพวกนี้นะครับ มันก็จะมีโครเมียมประกบมาสามช่อง มันทำให้ดูหรูกว่าปกตินะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันไปนะครับ อันนี้อีกตัวโจทย์หนึ่งก็คือเป็นห้องเครื่องของรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้พูดด้านหน้าเลยลืมนะครับผม คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ สองฝั่งซ้ายขวานะครับผม ตัวด้านหน้าเนี่ย ตัวรถมันสีดำนะครับ ซึ่งในการออกแบบดีไซน์ของ Toyota นะครับ เขาจะเอาในส่วนของนี่นะครับ โครเมียมนะครับ ตัดตรงกลางรถนะครับ อย่างที่ผมบอกนักการเมืองท้องถิ่นเหมาะมากรุ่นนี้ เหมาะใช้เลยนะ อันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะ เหมาะใช้แล้วนะครับ ข้าราชการท้องถิ่นนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนะครับ ผมปลัดอำเภอนะฮะ หนังสือรับรองเงินเดือนจากต้นสังกัดมา มาหาเซลล์นนท์เดี๋ยวจัดให้นะครับ ผมรับประกันได้รถแน่นอนนะครับ เดี๋ยวส่งรถให้ถึงที่ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวส่งรถให้ถึงที่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในห้องเครื่องเนาะคันนี้นะครับ ผมด้านในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ เดิมนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ ฝากระโปรงมีขันน็อตทำสีนิดหน่อยนะครับ ตามปีรถนะลูกค้านะ รถปีศูนย์เจ็ดแล้วนะ ปีนี้กี่ปีแล้วล่ะสิบกว่าปีแล้วสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วก็ มันก็ต้องมีการถอดทำสีบ้าง เจ้าของเดิมอาจจะใช้ประกันชั้นหนึ่งมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่รับประกันโครงสร้างหลักไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ ถ้าตรวจเจอนะครับผมรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับผมรับประกันเลยรถสวยจริงนะครับ ตัวนี้ก็เครื่อง สามพัน นะครับผมเครื่อง สามจุดศูนย์ เนาะก็ใหญ่ๆเต็มเครื่องเต็มกราฟแบบนี้เลยนะครับผมเต็มกราฟแบบนี้เลยคานหน้าเดิมนะครับเล็บไลท์ซ้ายขวายังอยู่เนาะนะครับผมก็ตามปกติของวิโก้เขาอ่ะมาว่ากันถึงส่วนลดและราคาดีกว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไหนนี่นะฮะ อ่ะ Toyota Vigo นะครับผม สามจุดศูนย์ ตัว G เกียร์ธรรมดา โฟร์วินยกสูงนะครับผมปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ราคานี้ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คลิปวิดีโอนี้ สองหมื่น เอาไปเลยเหลือ สามเจ็ดเก้า นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วารันตีจากทางร้าน สามสิบ วัน ห้าพัน โลนะครับ รับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับผมระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อน นะฮะสามสิบวัน ห้าพัน โล รับประกันทุกชิ้นส่วนครับ มีปัญหาอะไรขับมาเลยผมรับประกันเคลมจบที่ผมคนเดียวนะครับ ตัวรถคันนี้ผมฟรีบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับ แบตหมดรถดับยางแตกนะครับ ผมมีบริการฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ดูแลให้ลูกค้าภายใน สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีแก้ไขไม่ได้สไลด์ฟรีหนึ่งปีไม่จำกัดจำนวนครั้งครั้งละหนึ่งร้อยกิโลเมตรกิโลเมตรต่อไปกิโลเมตรละห้าบาทเอาไปนะครับผม จบจบแบบเจ็บๆนะครับรถ สองหมื่น แถมให้ขนาดนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ แปด สามคู่สาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรเลยนะครับผมเห็นรูปรถคันนี้ตอนไหนยิ่งนึกอยากสอบถามโทรได้เลยนะครับผม มีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างสาขานะครับ อนุมัติส่งรถถึงที่นะครับ ว่ากันมานะครับ คลิปวิดีโอนี้ไปก่อน คลิปหน้าว่ากันใหม่ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ